โอ้โห ขาวเนียนขนาดนี้ผมนี่อยากจะไปสะบัดข้อมือใส่เธอซะเหลือเกิน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักเป็นยังไงกันบ้างยังสบายดีกันอยู่หรือเปล่าแล้ววันนี้ผมก็เอาหนัง AV ฝรั่งมาแนะนำกันอีกแล้วงั้นถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเราไปฟังสปอยเรื่องของเธอคนนี้กันเลยดีกว่า และพอเปิดเรื่องมาก็จะเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังปลุกนางเอกอยู่และนางเอกก็ตอบกลับมาว่าเดวิดฉันอยากจะกินน้ำฉันหิวน้ำเหลือเกินชายคนนี้ก็ตอบกลับไปว่าเดวิดคือใครฉันชื่อเอเดรียนชายคนนี้ก็ถามนางเอกไปว่าจำได้ไหมว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนางเอกก็ตอบกลับมาว่าฉันจำอะไรไม่ได้เลยเอเดรียนก็เลยตอบนางเอกกลับไปว่าจำได้ไหมว่าเมื่อคืนน่ะเราจูอ้ากันเธอขึ้นมาข้างบนฉันและเธอก็บอกว่าเธอมันมากๆแต่ทว่านางเอกนั้นก็จำเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เลย เอเดรียนก็เลยพูดกับนางเอกไปว่าเมื่อคืนเธอยังสัญญากับฉันเลยว่าถ้าเธอตื่นขึ้นมาเธอจะจู้อ้ากับฉันอีกรอบนางเอกก็ตอบกลับมาว่าฉันจำอะไรไม่ได้เลยและฉันก็ปวดหัวอย่างมากตอนนี้ แล้วนางเอกก็ตอบเอเดรียนไปว่านายกลับไปได้แล้วฉันมีอะไรที่ต้องทำอีกมากมาย แต่ทว่าเอเดรียนก็ไม่ยอมกลับเอเดรียนบอกว่าเมื่อคืนเธอสัญญากับฉันแล้วนี่ว่าเธอตื่นขึ้นมาเธอจะจู้อ้ากับฉันอีกรอบเอเดรียนก็เลยบอกกับนางเอกไปว่าถ้าเธอจู้อ้ากับฉันแล้วก็อาการปวดหัวของเธอมันอาจจะหายนะนางเอกก็ลังเลอยู่สักพักแล้วจากนั้นก็พูดออกมาว่าก็น่าลองนะมันช่วยได้จริงๆใช่ไหมเอเดรียนก็เลยตอบนางเอกไปว่าใช่แน่นอนมันช่วยได้แน่นอน นางเอกก็เลยพูดกับเอเดรียนว่าถ้างั้นอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับเดวิดนะเอเดรียนก็เลยบอกว่าโอเคตกลง แล้วจากนั้นนางเอกก็ได้ทำการออกออกออกให้เอเดรียนและพอทำไปได้สักพักนางเอกก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวฉันมาทำใหม่นะฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนยังไงวันนี้เราก็มีเวลาทำกันทั้งวันอยู่แล้วและพอนางเอกนั้นอาบน้ำอยู่นั้นเอเดรียนก็เลยบุกเข้าไปในห้องน้ำนางเอกแล้วจากนั้นก็ขอให้นางเอกนั้นมาช่วยทำให้เสร็จนางเอกนั้นก็คุกเข่าลงไปกับพื้นแล้วจากนั้นก็ทำการออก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 แล้วจากนั้นก็ใช้ไวตามิลถูไปถูมาแต่ทว่าเอเดรียนก็ไม่เสร็จสักทีนางเอกก็เลยพูดออกมาว่างั้นวันนี้พอแค่นี้แหละนายกลับไปได้แล้ว แล้วจากนั้นนางเอกก็ไปโทรหาเดวิดแต่ทว่าวันนี้เดวิดก็กลับบ้านไม่ได้นางเอกก็เลยหันกลับมาบอกกับเอเดรียนว่าวันมีเวลากันทั้งวันแล้วจากนั้นก็ชวนเอเดรียนเข้าไปที่ห้องและสุดท้ายนางเอกกับเอเดรียนนั้นก็จูอ้ากันแบบจริงๆจังๆสักทีและฉากนี้ก็กินเวลาไปประมาณ15 นาทีได้และสุดท้ายเอเดรียนก็เสร็จสักทีและนางเอกก็ทำการกินนมข้นของเอเดรียนเข้าไปและสุดท้ายหนังฝรั่งเรื่องนี้ก็ตัดจบเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมทุกคนผมอาจจะสปอยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าหนัง AV ฝรั่งเรื่องนี้มันแค่27 กว่านาทีเองเนื้อหาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายถ้าผมสปอยได้ไม่ถูกใจท่านผู้ชมแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะงั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน AV ฝรั่งนั้นไม่มีรหัสเรื่องนะส่วนใครที่อยากจะดูเต็มเรื่องนะก็เอาชื่อเรื่องเต็มๆไปค้นหาใน Google ได้เลย